เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันในวันนี้ผมขอนำเสนออะไรสักอย่างหนึ่งก่อนไม่เรียกว่านำเสนอ มีของฝากไปถึง Thefinals นะครับผมว่า Battle Pass นะครับนี่คือสิ่งที่ผมสงสัยที่สุดก็คือมันเหลืออยู่อีก สามสิบแปด วันใช่ไหมครับหลังจากที่คลิปนี้ลงไปแล้วนะผมผมไม่รู้ว่ามันจะเหลืออยู่อีกกี่วันนะเพราะว่าคลิปนี้มันจะต้องใช้เวลาในการตัดด้วยนะผมแล้วก็ใช้เวลาในการลงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้มันจะเหลืออยู่กี่วันเท่าที่ตอนที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นะครับแต่ผมแค่มีคำถามแล้วก็ข้อสงสัยนะผมว่าถ้าสมมติว่าแม่งใกล้จะหมดวันแล้วแล้วแบบเลเวลกูแม่งยังไม่ถึงนะครับผมจะทำยังไงนะครับในเมื่อกูก็เสียตังค์เหมือนกันนะครับผมก็คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือผมนะครับไม่ได้มีเวลาเล่นขนาดนั้นนะครับผมแต่ของที่กูอยากได้มันก็เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ เอ็กซ์ พี ครับ เอ็กซ์ พี ผมอยากจะให้เขาแบบว่าแจกให้มันเยอะกว่านี้หน่อยผมหมายถึงว่าไม่ต้องทำตอนนี้ก็ได้นะครับทำแบบว่าก่อนสิบวันสุดท้ายก็ได้นะผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากูไม่มีเวลาเล่นนะครับผมถามว่าจะเอาเวลาเล่นมาจากไหนนะครับเพราะกูตื่นเช้าไปกูไปทำงานนะผมไปทำงานเสร็จปั๊บเลิกงานมากูก็ต้องมาอัดเกมนะอัดเกมเสร็จแล้วกว่ากูจะได้เล่นหลังไมค์ก็ไม่กี่รอบนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ว่ารับเล่นตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะผมคือ เอ็กซ์ พี มันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับคือเราไม่มีเวลามาฟาร์มเลเวลได้ขนาดนั้นผมนั่นก็คือที่มาที่ไปว่าทำไม เอ็กซ์ พี กูยังไม่ไปไหนถึงไหนสักทีนะครับ Battle Pass นะผมโอเคก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าถ้าผมเนี่ยไปไม่ถึงเวลสุดท้ายแล้วแล้วมันเหลืออยู่อีกไม่กี่วันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ออกมาแจก เอ็กซ์ พี หรืออะไรเนี่ยผมจะบอกเลยว่าผมแม่งค่อนข้างผิดหวังนะครับแล้วก็ค่อนข้างเสียดายตังค์ที่กูซื้อไปนะผมถึงแม้ว่าสิ่งที่กูซื้อ Battle Pass หรือว่าที่สนับสนุนเพื่อที่กูแค่อยากได้อันนี้อันเดียวนะครับแต่ว่าไหนๆก็ซื้อแล้วครับคือคนที่ซื้อทีหลังอ่ะมันจะไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าได้ของเหมือนคนอื่นบ้างเลยเหรอทั้งที่แบบแม่งก็จ่ายตังค์เหมือนกันแต่แบบอาจจะแค่จ่ายช้ากว่าโอเคทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะผมไม่รู้ว่าเขาจะรับรู้ถึงคลิปนี้หรือเปล่านะครับว่าเขาจะทำยังไงนะผมจะแจก เอ็กซ์ พี เยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับตอนที่เรานั้นเหลือเวลาไม่กี่วันในการเก็บ เอ็กซ์ พี นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็หมดการบ่นไปในเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะครับโอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผม Beerchanelkb เบียร์ซังกันในเกมของ Thefinals นั่นเองนะครับผมก็ถามว่าวันนี้มากับอะไรนะครับวันนี้มากับเซตนี้ครับมันคือปืนมังกรนะครับผมปืนมังกรไม่ใช่ปืนลายมังกรนะครับก่อนอื่นเลยขอชมทีมงานว่าออกแบบมาสวยมากครับสวยจนที่กระทั่งสามารถแดกตังกูได้นะครับผมก็คือแม่งสวยจริงๆนะครับคือมันถูกใจผมนะผมสำหรับใครไม่ชอบก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่กูชอบนะครับการซื้อเซตนี้นะผมมันจะราคา C หนึ่งพันหกร้อย นะครับคือเราจะได้มาสามปืนนะผมแล้วก็ได้ชามมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็สเปรย์ซึ่งไม่รู้เอามาทำไมเหมือนกันผมก็ได้ทำการไปซื้ออันนี้มาใหม่นะผมทุกคนดูดิครับ แม่งโคตรเท่คือมันเป็นของสองอย่างในเกมนี้ที่กูแบบว่าซื้อมาโดยที่ไม่คิดอะไรเลยนะครับคือเห็นแล้วแบบแม่งต้องมีอ่ะก็วันนี้เรามากับปืน snipe นะผมแล้วก็ผมจริงๆผมว่ามีเรื่องที่จะบ่นกับปืน snipe ด้วยนะครับว่าทำไมคนถึงไม่ชอบปืน snipe กันนะครับถ้าผมพูดประเด็นนี้คือทำไมคนถึงไม่ชอบปืน snipe คุณนึกถึงอะไรครับเวลาคุณจับปืน snipe แล้วเพื่อนในทีมคุณเป็นไงครับนั่นแหละครับผมปฏิกิริยาของคนในทีมนะครับว่ามันเป็นยังไงเวลามึงถือปืน snipe นะครับโอเคส่วนเรื่องนั้นค่อยว่ากันแต่ว่าวันนี้ผมมาเล่นในโหมด Quick Play แล้วกัน เพราะว่าผมเคยไปเล่นโหมดทัวร์นาเมนต์แล้ว ถึงแม่งจะไม่ใช่ rank นะครับ ผมรู้สึกว่าแบบฝีมือผมแม่งยังเป็นเรียกไงดี ขอเรียกว่าแบบไม่เหมาะกับการเล่นอันนี้แล้วกันนะครับ ถึงแม่งจะไม่ใช่ rank นะครับ ก็ผมจะมาเล่น Quick Play แบบ Quick Crash นะครับผม แล้วก็ Solo Bank It แม่งโดนเอาออกไปแล้วนะ เพราะว่ามันน่าจะเป็นแค่อีเวนต์เฉยๆ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเอาโหมดใหม่เข้ามาเลยแต่มันไม่ใช่นะครับผม อ่าโอเคนะผมมาแล้วนะครับ เฮ้ยเจ๊แค่มันถือไพ่เว้ย
All right, the mighty, the Big Splash, and finally, Kingfish. It's game time, folks.
เอาละครับผมโอเคมาแล้วนะครับ
Get ready for a mad cash chase to the magic number. Let's watch our contestants hustle, gather, and triumph in quick cash.
Scotty's spot on. Time for the big cash crunch.
โอ้ข้างหลังเลยเหรอ โอ้นัดเดียวโอ้โหโอ้ยิงไม่ทะลุด้วยทุกคนดูดูลายปืนนะครับทุกคนดูลาย
The Kingfish have respawned.
ปืน
Let's see how they bounce back.
โอ้โหสวยมากเลยนะครับ เราสามารถทำมืออย่างเงี้ยด้วยนะทุกคนเห็นนะ ก็เท่อะ เอาเฮ้ย โอ้ assist ครับ โอ้ยเกือบตายเกือบตายเนี่ย
Sending a frag.
โอ้ โอ้ย เอ้ยโดน โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Glitch grenade out.
โอ้โห ถามจริง โอ้โหมีแต่แก๊สทุกคนดูดิ
Event remains active. Our contestants can still offer a less than genuine ta-ta for now, if they are eliminated.
โอ้โห โดนเข้าหลังด้วยอ่ะ
The Kingfish have started a cash out.
โอ้โคตรเยอะอะโคตรเยอะอะ
The Mighty rob a cash out station without hesitation. Glitching some screens.
เอา
Using glitch grenade. Toxic gas sent. Special delivery. The Big Splash will need to reboot. Team wiped. Glitching some screens.
Explosive mine armed.
โอ้โห อยู่ข้างในหมดเลยอะ
Big Splash are back. Team respawn.
ประเด็นคือกูจะเข้าไปยังไงอะ โอ้ยโหระเบิด ขอดูก่อนนะครับ อ๋อ มันเข้าได้สองทางนี่ โถ่เอ้ย เราต้องรีบไปแล้วครับ แต่ผมว่าไม่น่าทันแล้ววะ เออ
All that's left is to confirm the result.
แพ้อยู่ดีนะครับ อ่ะ โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับผม ลุยลุยเอาละโอเคนะผมมาแล้วนะครับ รอบนี้เรามีอะไรปืนระเบิด กับปืนกลนะครับ
Here we go! The high notes, the big splash, and finally, the socialites. Let's get into it.
เอาเฮ้ยเฮ้ย
Brace yourselves for the ultimate dash for cash.
A contestant is in need of a revival after that encounter. It's our first elimination.
We've got some trigger-happy contestants out there today. Love it. Let's see whether the last member of the Big Splash will attempt to revive.
โอ้แรงแรง What โอ้โห โคตรเยอะ
Started our first cash out.
บ้านจะพังแล้ว ขึ้นไม่ได้
The Big Splash are back in play. Impressive steal by the Socialites.
อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วกูล่วงลงมาล่างสุด
Remember, that's illegal in many jurisdictions, but not here.
เลย ยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่ โอ้ เอ้ย ถามจริง เอ้ย ติด เอ้ย ติด ติด กูติด <laughs> แล้วเมื่อกี้ผมโดนอะไร ครับปืนระเบิด
Early to open the match, the Socialites land the first cash out.
โอ้โห แล้วแม่งก็มา เลงกูแทนเลย
I'm sure our contestants would
แล้วเพื่อนเราติด <laughs> เพื่อนเราติด จี เอ็ม ดูนะครับ แม่งติดนะครับ เอ้ย ออกได้แล้ว วะ
Time to disappear.
มึงจะมาช่วยกูทำไม มันเกิดได้ไม่จำกัดเพื่อน
We're at the end of this game show event. What a spectacle!
โอ้แล้วเพื่อนเราเพื่อนเราลงไปยิงเลยเหรอ ถามจริง
Using glitch grenade! Toxic gas out! An increase in beats per minute is likely as the high notes have started to cash out. Team wipe calamity for the big splash.
No need for towels. They've been left high and dry.
เราชุบเพื่อนก่อนนะครับ แย่ โอ้เพื่อนเราจะตายแล้วครับ โอ้ไอโล่นี่อีกแล้วครับทุกคน โคตรเกลียดโล่นี่
Look at the big splash! One deserted contestant holding down the fort all by themselves.
ผมอยู่ใกล้เพื่อนก่อนดีกว่า
A wipeout and a setback for the big splash.
They need to resurface and reassess.
โอ้โหยัดเคสไนป์ ถ้ามึงไม่มีโล่กู้ยากมากอะ เรียบร้อยครับดับ ผมชุบเพื่อนก่อนเดี๋ยวครับ แก้ว เราค่อยเล่น กันใหม่นะ
One foot in the door for our Socialites have grabbed the advantage.
โอ้ย มึงจะบอกนะเพื่อนกูตายไปแล้วอะ
The high notes will need to reboot.
ใช่ไหม เหลืออยู่คนหนึ่งนี่
Team wiped.
โอ้ไม่รอดว่ะ
Team.
เรียบร้อย ต่อกันอีกเกมหนึ่งครับ ต่อกันอีกแต้มต่อกันอีกแต้มตอนนี้เราเหลือ สองคนแล้วนะครับ
The high notes are back and act what the doctor ordered. Another vault.
Let's go let's go ตอนนี้เราเหลือสองคนแล้วน่าจะ เล่นยากขึ้นกว่าเดิมดีครับผมสไนแบบแม่งสีทองอลามเลยทุกคน
The high notes have upped their pace.
แต่เกม เอฟ พี เอส เราไม่ค่อยได้สนใจพวก skin อะไรอยู่แล้วมั้ง
The socialites are dazzling the crowd.
ผมรู้สึกว่าเกมนี้
They're opening Vault four.
มัน มันทำ skin ออกมาให้เราไม่ค่อยสังเกตมันเท่าไหร่นะครับ แบบ skin แม่งไม่เด่นนะครับ แล้วกูโดนยิงจากตรงไหนครับผม ผมต้องการรีเลือด เออ ไม่เป็นไรแชร์แชร์ damage กันนะครับ
The socialites are elbowing their way back into the game.
โอ้ กูโดน snipe ส่องตรงไหนน่ะ โอ้ส่องโคตรไกลทุกคนเห็นปะไอแสงที่มันส่องมาทุกคน แม่งส่องอย่างไกลอ่ะ
The high notes just jump-started a cash out.
<laughs> เพื่อนเราพยายามสุดชีวิตแล้ว โอ้ snipe มันส่องไกลมากนะทุกคน
The Big Splash are setting the pace.
Danger out there!
เอ้ย โอ้ยนัดเดียวเหลือนัดเดียว อ้าวโหสองข้างกูโดน snipe อีกแล้วครับทุกคนเห็นไอ้จุดจุดนั้นไหมจุดที่มันเป็นแสงออกมา ดูดิ แม่งส่องไกลมาก โอ้โหเรียบร้อยโดน snipe ส่อง มันส่องอยู่ตรงไหนวะ โอ้โหข้างบนเลย
Complete team wipe for the socialites.
อ๋อเอาแล้วเอาหายตัวมา
Yeah, that stings like being cut out of your friend's inner circle.
ด้วยครับ ส่องไกลจริงครับส่องไกลมากเจอกูบ้างรอบนี้
Ten seconds left.
เออ
That's the final whistle, and the result is in.
ที่สามเฉย เอาเลยครับผมส่วนนี้ขอพักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะกันนะครับพอหอมปากหอมคอนะผมโอเคไว้เจอกันกับ part หน้าครับสำหรับวันนี้ใครเข้ามาดูใหม่ทางชอบใจชอบใจอย่าลืมกดติดตามติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วผม บ๊ายบายจ้า